โอเคกลับมาที่ไอ้นิวเคลียร์ต่อ นะฮะเพื่อท่านจะเข้าใจตามผมนะ พอระเบิดนิวเคลียร์ถูกใช้ นะฮะผลปรากฏว่าอย่างที่ผมบอกว่าเหตุการณ์ที่ฮิโรชิมาที่มันมีคนรอดตายเนี่ยเขาบอกมันฟ้ามันเหมือนถูกฉีกออก ท้องฟ้าพอระเบิดมันวูบแล้วก็ลมมันปะทะกัน ลมมันมาปะทะแล้วก็แหวกคนมันก็บึ้มเลยอะ ไอเดียเนี้ยตอนแรกผมก็นึกไม่ออกนะพอผมดูหนังภาพยนตร์เรื่อง Fallout ซึ่งมันเป็นซีรีส์นะฮะแล้ว ก็มาฉายเนี่ยแล้วผมก็ดูเสร็จแล้วว่าเฮ้ย หรือว่านี่คือสิ่งที่พระเยซูพูดถึง ผมก็ไป search ดูเฮ้ยมันเหมือน วิวรณ์บทที่6พี่น้อง อยู่ใน วิวรณ์บทที่6ข้อ14บอกว่าท้องฟ้าก็หายไปเหมือนกับหนังสือที่ถูกม้วนเก็บ และภูเขาทุกลูก และเกาะทุกเกาะก็ถูกเคลื่อนไปจากที่เดิมเพราะอะไรพอระเบิดมันลงมันแบบกวาดเรียบเลยฮะ ภูเขาต้นไม้อะไรมันท้องฟ้ามันแหวกออกมันโอ้โห หรือว่านี่คือ สิ่งที่ หนังสือวิวรณ์พูดถึง แล้วพระเยซูพูดถึงเรื่องนี้ด้วย ผมก็เลยพยายามจูนความคิดผม จากที่ผมเขียนปี 2000 ไม่ใช่วันซิโร่ผมเขียนวิวรณ์ฉบับ What If 2 เล่มนี้อ่ะโฆษณานิดนึง นะฮะโฆษณานิดนึง <laughs> อันนี้เขียนเมื่ออันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้เขียนเมื่อปี 1998 นะ20 24 25 ปีมาแล้ว นะอันนี้เพิ่งเขียนล่าสุดวิวรณ์นะงั้นสองเล่มนี้ความคิดผมต่างกันนะ ความคิดเมื่อ 20 ปีแล้วกับความคิดปัจจุบันเนี่ย มันเปลี่ยนไปเพราะว่าอะไรเพราะมันมีข้อมูลใหม่เข้ามา มันมี Data ใหม่ที่มันมา present ให้เราเปลี่ยนใจหรือว่าเรา ไม่ได้เปลี่ยนใจแต่เราเพิ่มความเข้าใจดังนั้นบางเรื่องผมไม่เข้าใจผมก็สอนตามที่เข้าใจระดับนั้น เหมือนประหนึ่งว่ายอห์นเห็นวิวรณ์ก็เขียนตามที่ยอห์นเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเข้าใจและอธิบาย ดังนั้นสิ่งที่ยอห์นเห็นก็คืออะไร ฟ้าเหมือนหนังสือเป็นยังไงฟ้าเหมือนหนังสือถูกม้วนเก็บหนังสือไม่ใช่หนังสือแบบเป็นเล่มของเรานะแต่เขาเป็นหนังสือม้วน คือฟ้ามันถูก ม้วนแล้วก็แบบเฮ้ยหนังสือมันถูกกำไว้อะมันก็คือเนี่ยหนังสือที่เป็นม้วนระเบิดเนี่ยอันเนี้ยเป็นหนังสือที่มันม้วนเนี่ย เข้าใจไหมฮะเหมือนดอกเห็ดเนี่ยแต่ยอนเขามองไม่เห็นเป็นหนังสือเนี่ยวิวรณ์บทที่6 ข้อ 14เนี่ยแล้วภูเขามันก็หายไปอ่ะ ภูเขาก็อาจจะเป็นเนี่ยบ้านคนหรือว่าเป็นลูกๆเป็นตึกอะไรมันหายไปไงเขาอาจจะมองตึกเป็นภูเขาก็ได้ผมก็ไม่รู้นะ มันหายไปเสร็จ เคลื่อนไปจากที่เดิม นะแล้วก็แน่นอนว่า Apocalypse เนี่ยคนมันก็เริ่มจับคำนี้มา the end of the world เนี่ย นะ the end of the world ก็เลยมีแล้วข้อพระคัมภีร์ต่อมาเป็นอย่างนี้ฮะเขียนบอกอะไร วิวรณ์บทที่6ข้อ15ถึงข้อ17แล้วกษัตริย์ทั้งหลายในโลก คนพวกคนใหญ่คนโตบรรดานายทหารใหญ่พวกเศรษฐีพวกผู้มีอำนาจและทุกคนทั้งที่เป็นทาสและหรือเสรีชน นะฮะต่างซ่อนตัวอยู่ในถ้ำและโขดหินตามภูเขา คือมันต่อมาจากข้อตะกี้นี้แล้วมันมีข้อนี้ต่อ พวกเขาร้องกับภูเขาและโขดหินว่าจงล้มทับเราเถิด จงซ่อนเราไว้ให้พ้นจากพระพักตร์ ของพระองค์ผู้ประทับอยู่บนพระที่นั่ง และจากพระพิโรธของพระองค์พระเมสสโปดกเพราะว่าวันสำคัญแห่งพระพิโรธของพระองค์มาถึงแล้ว และใครจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้เล่า พี่น้องตามผมทันไหม เกิดสงครามนิวเคลียร์แล้วมนุษย์รู้ล่วงหน้าแล้วด้วยว่ามันจะเกิด เพราะมันมีการสะสมอาวุธแล้วเขาก็เลยเตรียม ถ้ำหรือโขดหินเพื่อจะไปอยู่ ซ่อนตัวล้มทับเถิดปิดฉันเอาไว้ซ่อนฉันไว้อยู่ใต้ดิน อยู่ในถ้ำอยู่ในอุโมงค์ อยู่ในภูเขาที่สร้างเป็นเมือง ซ้อนไว้อยู่เนี่ยฮะผมก็เลยไป search มาอ๋อ มันมีภาพนี้นานแล้วแล้วเป็นใครทำ คนมีกระตังครับคนสามัญธรรมดาทำไม่ได้ฮะแล้วหนังยิ่ง Fallout มา ล่าสุดดูจนจบวันเดียวดูรวดเดียวจบผมเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ต้องดูให้มันเข้าใจดูให้มันจบ ก็เอาเรื่องของวันสิ้นโลกวันสงครามนิวเคลียร์แล้วก็การเข้าไปอยู่ใต้ดินตามวอลต่างๆเนี่ยฮะเป็นเมืองเลยนะฮะ นะดำเนินชีวิตอยู่ในหลุมนิรภัย ถือว่าพี่น้องไปดูเหมือนผมก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้นะฮะไม่จำเป็น เพราะว่าหนังก็คือหนังนะแต่มันเป็นจินตนาการ คำว่าจินตนาการมาละ จินตนาการของคนสร้างว่าถ้า โลก เกิดวันสิ้นโลกเกิดภัยพิบัติเกิด มหาสงครามมนุษย์จะเป็นอย่างนี้เขาก็จินตนาการมา แล้วเขาก็สร้างเป็นภาพยนตร์ให้เห็นตามจินตนาการของเขาเป็นรูปธรรม แล้วเราก็เข้าไปชมเราก็เท่ากับเราไปดู vision ภาษาอังกฤษมี tele ด้วย television หรือ รายการทีวีแล้วเราก็ดู vision ของเขาเนี่ยเราก็เห็นนิมิตแล้วล่ะเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะสร้างเมืองอยู่ใต้ดิน นะฮะ มีโอ้โหลงไปลึกเพื่ออะไรหนึ่งกันระเบิดผิวดินสองกันกัมมันตภาพรังสีทำไมต้องการขนาดนี้เพราะมันมีตัวอย่างจาก ฮิโรชิมานางาซากิแล้ว มันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วนั้นคนรู้แล้วล่ะว่าระเบิดนิวเคลียร์เนี่ย มันสามารถทำลายโลกพื้นผิวได้ สักเท่าใดและจริงๆหลุมหลบภัยมันมีนานแล้วนะฮะแต่มันไม่ได้ลึกขนาดว่าอยู่ได้เป็นปีๆแต่ว่า ในอนาคตหรือว่าในจินตนาการของคนในยุคนี้เนี่ย เขา จินตนาการไว้ว่าอยู่ได้กันเป็นปีแล้วแล้วหนังไอ้ Fallout เนี่ยมันบอกว่าผ่านไป200 ปี ตอนแรกผมก็นึกถึงเรื่องยุคพันปีแล้วก็หลังยุคพันปีก็มีคนมาสู้กับวิสุทธิชนจำได้ไหมฮะสงครามอาร์มาเกดดอนสุดท้ายที่วิสุทธิชนสู้กันอ่ะ ก็เป็นไปได้ว่าไอ้พวกที่อยู่ใต้ดินที่มันรอดจากกาลียุค7 ปีกาลียุคตาแต่ขันเนี่ย มันอาจจะรอดเพราะมันสร้างเมืองไว้ใต้ดิน พอครบพันปีปุ๊บมันออกมาปุ๊บอ้าวมีคนอยู่บนผิวโลก ก็สู้กันเลยแต่ไอคนที่อยู่บนผิวโลกขนาดนั้นเนี่ยคือ พวกของพระเยซูที่เสด็จกลับมาพระเยซูเสด็จกลับมาที่สองปลุกคนที่เชื่อของพระองค์เนี่ยฟื้นคืนชีพแล้วก็มาอยู่ครองกับพระองค์พันปีแล้วพอไอ้พวกที่อยู่ในวอล พันปีโผล่ขึ้นมา ก็นึกว่าพวกไหนก็เลยสู้กันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จินตนาการของผมอีก นะฮะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะเพราะมันเป็นจินตนาการส่วนตัว ของผมที่ผมต่อยอดจากที่ผมชมภาพยนตร์แล้วก็ชมภาพเหล่านี้นะฮะ เมืองใต้ดินหรือว่าอุโมงค์ใต้ดินที่เป็นหลุมมากมาย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่รู้นะมีการเก็บเมล็ดพันธุ์พืชเพื่ออนาคตโลกแล้วนะครับ อยู่ที่นอร์เวย์นะอยู่ที่ขั้วโลกเหนือเขาเรียกสวอบาร์ นะฮะผมไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะถ้าไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะเนื่องจากเรียนมาน้อยนะเรื่อง การสะกดภาษาเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องนะแต่ว่านำเสนอข้อมูลสวาลบาร์ and นอร์เวย์อยู่ที่นอร์เวย์ขั้วโลกเหนือนะฮะเนี่ยฮะเขาเก็บ ห้องทำห้องไว้เก็บเมล็ดพืชนะครับอยู่ทางเหนือนะฮะขั้วโลกเหนือนะฮะ เนี่ยเป็นห้องต่างๆนะฮะ เนี่ยนะครับปัจจุบันนะฮะใครที่มีโปรเจกต์ อะไรเนี่ยที่บอกว่าจะทำเกษตรเตรียมอาหารโลกเตรียมอาหารอะไรสำหรับคริสเตียนได้ยินแว่วๆมานะโกชงโกเชอะไรเนี่ย ทำแบบนี้เลยฮะ เก็บไว้ในใต้ดินเก็บเมล็ดพืชไว้เป็นสต็อกนะฮะถ้ามันเกิดภัยพิบัติโลกท่านเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกได้ปลูกใต้ดินก็ได้นะทำระบบน้ำหยดทำระบบแสงอาทิตย์เทียม มนุษย์เดี๋ยวนี้เก่งทำได้หมดปลูกพืชไร้ดินนะฮะท่านไม่ต้องทำบนผิวดินเพราะมันสงคราม นะท่านทำใต้ดินเลย นะใครที่จะทำโปรเจกต์อะไรมาชวนผมด้วยนะผมจะไปฟัง นะไอ โกเชนอะไรเนี่ยเพราะว่าผมฟังแล้วผมแค่ได้ยินผิวๆนะผมยังไม่ได้ยินเต็มๆนะใครที่มีโปรเจกต์อะไรไอ้ทำนองเนี้ยผมแนะนำทำเรื่องเก็บเมล็ดพันธุ์ด้วย นะฮะน่าจะดีกว่า นะครับ